ครับนี่คือบอร์ด ชุดควบคุมระบบไฮดรอลิกของรถ อาโคบ้านะครับ TCM ก็ ชุด เดินปูไต่ไม่ทำงานนะครับ ก็ถอดมาซ่อม ลักษณะของบอร์ดนะครับ คือว่าถ้าเราถอดมาอย่างนี้เราป้อนไฟ เลี้ยงเข้าไปนะครับ LED ตรงนี้จะต้องกระพริบ 3 นะครับ 3 3 กระพริบ 3 ครั้งนะครับ ถือว่า บอร์ดใช้งานได้ แต่ถ้าป้อนไฟแล้ว LED ตรงนี้กระพริบ 4 3 เนี่ยก็คือ ระบบอยู่ในสถานะการล็อกนะครับ บอร์ดจะไม่สามารถทำงานได้ เพราะฉะนั้นการแก้ก็ต้องตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับ อาจจะมีพวก IC ไดอะไรพวกนี้ช็อตนะครับ พอเราเปลี่ยนแล้วเนี่ย เวลาเราต่อไฟเลี้ยงไปเนี่ย สังเกตได้นะครับ ว่าถ้าบอร์ดจะทำงานก็ต้อง LED ตัวนี้ต้องกระพริบ 3 ครั้งนะครับ 3 ครั้งต่อเนื่องนะครับ ไปเรื่อยๆนี่ครับเป็นการ ถอดบอร์ดมาซ่อมแล้วก็ตรวจเช็คดูก่อนที่จะไปทดสอบจริงไปลองจริงนะครับ ถ้ายัง โค้ดยังขึ้น 43 เนี่ยก็คือก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แสดงว่ายังไม่ใช่เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ โอเคครับ ก็ ขอฝากเกี่ยวกับ ชุดควบคุมระบบไฮดรอลิกของรถ Acoba TCM นะครับ ไว้เพียงเท่านี้สำหรับผู้ที่ซ่อมนะครับ สวัสดีครับ